ใช่ใช่ใช่อ่ะพูดคุยกันพอหอมปากหอมคอเนอะแต่ว่าตอนนี้น้องคงก็อยากคุยกับพี่ๆคนอื่นๆบ้างใช่ไหมคะ
ค่ะ
นอกจากที่อยู่ในตรงนี้
<laughs>
เราก็เลยจะมาเล่นเกมกัน
นี่ เย้
อ่า
โทรหา member ภายในสิบวินาที
โอ้
เอา
ให้รับสาย
สิบวิเหรอไม่ใช่ห้าวิเหรอ
สิบวิ
ดูว่าเขาเห็นเขียวเขาเขียนว่าสิบวิ
แบบนี้
อ๋อสิบวิ
ห้าวิ
สิบวิ
เออ ใช่ แต่ว่าเนื่องจากว่ามี member เราค่อนข้างฉลาดปราดเปรื่อง มีการ <laughs> ไปหลังไมค์หรืออะไรกันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สมมติว่าจะให้เชอโทร
อืม
เชอเป็นตาเชออย่างเงี้ย แต่จะให้คนอื่น member คนอื่นเลือกให้ว่าให้เชอโทรหาใคร
เลือก member อ่า
อ๋อ อืม
เดี๋ยวใครโกงก่อนดีกว่า
อ่ะ อันนี้เราก็ไม่รู้นะคะ แต่พี่สตาร์บอกว่าเกิดขึ้นแล้วนะคะ
<laughs> โอ้ my god
เพราะฉะนั้นเริ่มที
แล้วน้องๆ ซี จีเอ็ม
่
อ๋อก็ต้องโทรหา ซี จีเอ็ม
โอ้
เพราะว่า
ไม่ไม่ ซี จี เอ็ม จะโทรหา บี เอ็น เค เหมือนกัน เพราะว่ารู้ว่าน้องอยากคุยกับใครมากขึ้นใช่ไหมคะ
อืม
อ๋อโอเค
อ้าวโทรยังไงอ่ะ
ขอ ซี จี เอ็ม ก่อน แต่ว่าพี่สตาร์จะเป็นคนโทรให้ค่ะ
อ๋อ
อ๋ออ๋อ้
โอ
ก็ว่าโทรไงวะ
เจเจ เอาเจเจก่อนเลยไหม
ค่ะ
ตื่นเต้น
ได้ค่ะได้ค่ะ
ใครดี
ได้ค่ะอ่ะให้ใครเป็นคนเลือกดีคะพี่สตาร์ว่าให้น้องโทรหาใครหรือพี่จะเป็นคนเลือกให้เลย
ให้พี่ลีนา
ดีนะเลือกให้ ดีนะเลือกให้
นะ
ว้าว
เจเจหน่อย
นะคะ
ซี ซี เอ็ม เหรอเอ๊ะอ่ะ บี เอ็น เค นะเอ๊ะใครดีนะ
ว้าว
อืม
ใครดี
น่าน่าจะไม่ไม่เคยเจอแล้วก็
เอาคนที่รับสายก็ได้ค่ะ
เออน่าจะทุกคนไม่คิดว่าเป็นคนนี้เป็นออนออน บี เอ็น เค
ออน
อ่า
ออน <laughs>
โอเค เดี๋ยวรอที่สตาร์สักครู่นะคะ เจเจอยากถามอะไรพี่ออนคะ
ได้
ถ้าเกิดพี่ออนรับสายภายในสิบวินาทีค่ะ
อืม
ว้าวอะไรดีคะ
เฮ้ยในห้าวิเขาบอกว่า
ในห้าวิห้าเหรอคะ
ห้าวิเองเหรอ จริงเจ้านี่ไม่
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ห้าพอ
ห้าพอ
ห้าวิ
พี่จ้าบอกห้าพอ
เออ
โอเคค่ะ
คนที่เหลือเดาไหมคะว่าพี่ออนจะรับหรือไม่รับ
ขอให้รับนะคะ
ฉันว่าไม่รับ
หนูว่าไม่รับ
ขอให้รับ
เออใช่เหมือนกัน
เอลินา
ถ้าเป็นพี่แอดมินโทรไปใช่ปะถ้าเป็นเบอร์พี่แอดมินไม่น่ารับ
หนูว่าไม่รับ
พร้อมนะ
อ๋อขอให้รับนะคะ
หนึ่ง
โหนับเร็วจังมานับเร็วมากเลยอ่ะ
มันไม่ทันนะ
ลองลองรอก่อนอย่าเพิ่งวางนะอย่าเพิ่งวางอยากรู้
ไม่ได้
ไม่รับจริงด้วยเพราะมันเป็นเบอร์พี่แอดมินไงวิ
เออ โอ
เฮ้ย
้
ฮัลโหล
อ๋อคือวาง
เฮ้ย
เฮ้ยรับด้วย
Amazing
ฮัลโหล
เหรอ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ออนได้ยินไหม
ให้เดาว่าไลฟ์อยู่
อ้าว
ใช่แล้ว
<laughs>
คืองี้
ใช่ไหม
มีคนอยากคุยกับออนค่ะ แล้วลีนะเอ้ยไม่ใช่ ไม่รู้นะหรือหรือเปล่าเอ้ยแต่ว่าลีนะเลือกให้น้องโทรหาออน
อ้าว ใช
เอาเหรอ่ ดีค่ะพี่ลิใครนะพี่ลีน่ะปะ
ใช่ ลีนะเลือกแต่ว่า
นี่น่า
ไม่ใช่
คนที่จะได้คุย
เลือก
เจเจ
กับออนก็คือเจเจค่ะซี
สวัสดีค่ะ
จี เอ็ม โฟร์ตี้
สวัสดีค่ะ
พี่ออนสวัสดีค่ะ
เอ
คือเป็น
หนูไม่รู้จะคุย
น้อง
ภารกิจ
อะไรเลย
ผิดแล้ว
แต่ว่าน้องแพ้นะเพราะว่าภารกิจต้องรับในห้าวิอะพี่ออน
พี่ อืม
จริงๆทันไม่ใช่เหรอ
เอาจริงเหรอโอ้ยขอโทษเป็นคนรับสายช้าค่ะ
ทัน
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ
ทันทัน
ทันโอ้ทัน
เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเล่น
เอาทันเหรอ
ทัน
ตัวจ้า
อ๋อทันเหรอทัน
ทัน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 ในห้าวิ
รู้เลยว่าแบบมีเบอร์แปลกๆโทรมานี่อืมพี่หินโทรมาอืมรู้ละ
<laughs>
อยากบอกอะไรพี่ออน อยากบอก
ได้ค่ะเป็นไงบ้างสบายดีไหมจ๊ะ
สบายดีค่ะพี่ออนสบายดีไหมคะ
พี่ออนหิวข้าวค่ะ
อืม
อุ้ยถูกคนแล้วถูกคนแล้ว
ทำกับข้าวให้พี่ออนกินได้ไหมนะ
ได้ค่ะ
พี่ลีน่าอย่าขำเนาะ
โอเค
โอเคค่ะ
โอเคมีอะไรอยากบอกพี่ออนอีกไหมคะเจเจ
ก็ หนูติดตามพี่ออนอยู่นะคะชอบพี่ออนค่ะอ่า
เออ
ค่ะ
พี่ก็ชอบเหมือนกันนะคะ
โอ้โห
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะออน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
จุบุจุบุ ครับ
ว้า
อีซีจังแกล้งน้อง
ว
สรุปทันไหม
ไม่
ทันทันทัน
ทัน
พี่ลีน่าขำแรง
ว่าเจเจไม่เหมือนกับปกตินะ
เราต้องเสียงสองนี่
เพราะว่าถ้าปกติ ใช่เจเจพูดเยอะมากแต่เมื่อกี้มันเขินมากแล้วก็ตลก น่ารัก
เย้
ค่ะ
สุดยอด
คนต่อไป
ไม่โดนลงโทษนะคะ คนต่อไป ใครเอ่ยใครจะเป็นคน
น้อง
น้องอะไรนะ
น้องพิงไหม
อิ่ม
กิม
พิมพ์ใช่ไหม
โอเคค่ะ นี่ก็ดีนะเลือก
ใครเลือกให้น้องพิมพ์ดีคะ ให้ปันเลือกให้น้องพิมพ์
ปานเลือก
เออ
เอาจริงถ้าอยากแกล้งน้องอ่ะรู้นะว่ามีใครที่โทรแล้วจะไม่รับ
หนู หนูเลือก
เฮ้ยเจนนี่
เลือกโมบายแล้วกันค่ะเพราะว่าน้องชื่อพิมพ์แล้วโมบายชื่อพิมพ์ละพัฒน์
อ่า
โอ้โหโอ้เหตุผลลึกซึ้ง
เป็นพิมพ์
ความเชื่อมโยง
ดับเบิลพิมพ์ดับเบิลพิมพ์
ลึกซึ้ง
เออเธอหาโมบาย
พี่สตาฟคะโทรหาโมบายกันค่ะ
มาดูนะครับ
พิมพ์อยากบอกอะไรพี่โมบายให้พี่โมบายรับสาย
ความเชื่อปันจะถูกต้องไหม
อืม
แต่ว่าโมบายไม่รับ
ฮัลโหลค่ะ
อ้าวรับเร็ว
เย่เย่เย่อะไรอะไรอะไร
สวัสดีค่ะ อยู่ในไลฟ์ digital studio
เรือไลฟ์เหรอ
ใช่
พอดีว่าปันเลือกโมบายให้ได้คุยกับน้องพิม
อ่าฮะ อ่าฮะ
cgm48 ค่ะ
อ๋อ ได้เลย
และโมบายรับสายเร็วมาก
อี
เอ้ยน่ารักว่ะ
พิมอยากคุยอะไรพี่โม
ไหนเปิดสิ
สู้
สวัสดีค่ะ
พี่โมบายเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นยังไงบ้าง อ๋อ สบายดีค่ะ แล้วพิมพ์สบายดีไหมคะ
สบายดีค่ะ
เออ มีอะไรอยากคุยกับพี่ไหม มีสิเนาะ
อ่ามีก็ค่ะ
น้องเขินเหรอ
โมบายอยู่นะคะ
พี่เห็นหน้าหนูด้วยนะ
จริงเหรอคะ
ตอนนี้ แต่น้องไม่เห็นพี่หรอกเพราะว่าพี่หน้าสดอยู่
ก็พี่โมบายน่ารักมากเลยค่ะ
ฮะพิมพูดว่าอะไร
เขินแล้วเนี่ย
โอ้หนูก็เขินค่ะ
โอเคภารกิจสำเร็จ
อุ้ยน้องเงียบเลย
ขอบคุณโมบายมาก น้องไม่โดนทำโทษเพราะโมบายรับเร็วมากๆเลย สุดยอดเย้
อ๋อ เย้ บอกเลยพี่ติดกับโทรศัพท์ตลอดเวลา ยกเว้นนอน ขอบคุณค่ะที่โทรมา
เจอกันนะ
ขอให้ไลฟ์ให้สนุกนะคะ สู้ๆค่ะ สวัสดีค่ะ
เย้
โอ้เร็วมาก
ยอดเร็วมาก
อ๋อ
เป็นไงคะพิมพ์
หนูรู้สึกเหมือนหนูขึ้นสวรรค์แล้วค่ะ
อุ้ย
น้องขนบิดมากตะกี้คือพี่ขำน้อง
เมื่อกี้โมบายก็มีเสียงสวยเหมือนกันนะเมื่อกี้
อ่ะ มาคนต่อไปดีกว่าปัน ใครจะเลือกให้ปันดีคะ เอาแล้วคิดก่อนว่าใครจะไม่รับ
อ่า
มิวสิกเลือกให้ปัน
ใช่พี่เป้
พี่เป้พี่เป้รับแน่เชื่อหนู
ใช่
มันว่ารับ
เป้เพิ่งตื่นเมื่อไม่นานนี้เองข้าถามไป เพราะว่าข้าจะเอาคลิปจากพี่เป้ พี่เป้บอกได้สิช้าหน่อยนะพี่เพิ่งตื่น
เอาจริงป้าเวลาหนูแบบ
ตื่นห้าโมงวะ
มีอะไรทักไปหาพี่เป้อะไม่เกินนาทีหรือสองนาทีอะ
พี่เป้ตอบเร็ว
เร็วมากเฮลโหล
ฮัลโหลจ้า
Hello อยู่ในไลฟ์ digital studio จ้า
ฮะ
อยู่ใน digital studio จ้า
ไลฟ์ตู้ปลาอยู่
บอส
ฮะ
ฮะ
ฝันดีไหมครับเมื่อคืน ไม่ใช่เมื่อคืนอีกเมื่อกี้
อ้าว
ฮะ
อ่ะเมื่อกี้พี่เป้นอนฝันดีไหมคะ
ฮัลโหล
ยังไม่ไม่ได้นอนเพิ่งตื่น
อ้าว
ฮะ
อะ
ก็นั่นแหละก็เพิ่งตื่นเนี่ยฝันดีไหม
เพิ่งตื่นฝันดีไหมคะ
ตื่นกี่โมงคะ
ตื่นกี่โมงพี่เป้
วันนี้ตื่น ไม่รู้อ่ะตั้งนาฬิกาปลุกไว้บ่ายสองแต่ตื่นทีอีกทีไม่รู้เหมือนกัน
หนูเพิ่งเคย
เออ
โทรมาทำไม
เห็น
ฉันว่าฉันก็
เนี่ย
คนตั้งนาฬิกาปลุกบ่ายสอง
เป็นคนที่ตื่น เออนั่นแม่ปลุกบ่ายสองไม่ใช่นะ
ฮะ
พี่เป้ มีน้องๆ ซี จี เอ็ม ฟังอยู่อะเนี่ย
วาย มันเป็นมุกค่ะ
<laughs>
อ่ะปานมีอะไรอีกไหมปานคุยกับเป้เลย
เออก็ รอติดตามคลิปต่อไปของดาวรุ่งตอกแตกนะครับ
คุยกันบ่อยแล้วปะ
มันพูดชื่อแอปได้เลยไหมนะ
เป็น
ยังยังยัง
ได้ตอกแตกนั่นแหละ
รอรอติดตามคลิปต่อไปนะครับชอบมากเลยติดตามทุกคลิปเลยครับ
อันนี้พูดกับพี่เหรอ
อ่าใช่ครับ
ใช่
เป้เธอตื่นยัง
ไม่คือ คือหนูอะได้ยินเสียงในไลฟ์แบบเบาแต่ว่าได้ยินเสียงหัวเราะของแอดมินดังมากเลยค่ะ
อ้าวโถ
โอเค ปันผ่านรอดพ้นไปเพราะว่าเป้รับสายเร็วมากค่ะขอบคุณนะเป้เป้ไปนอนต่อ
นอน ครับผม
ฮะ
ได้ไม่ใช่
ตกลงโทรมาทำไมเนี่ย
ไปนอน
โทรมาแค่นี้แหละ
โทรมาให้รับ
ฮะ
ได้
ให้รับในเวลาให้ทัน
แค่นี้เหรอ
ได้
ใช่ครับหรือว่าพี่เป้อยากทำอะไรเพิ่มอีกเปล่าพี่เป้
อยาก อยากคุย
ไม่ตื่นเต้นเลย
อ้าว
<laughs>
อ่ะเธออยากฝากอะไรสุดท้ายให้กับผู้ชมที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ก็ได้นะคะกำลัง Digital Live Studio พี่สตาฟไล่เธอแล้ว
ไม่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 มีอะไรให้ฝากเลยค่ะตอนนี้
อ่ะ
โอเค
อ่ะ อ่ะ
งั้น
หนูว่าหนูไปดีกว่า
บ๊ายบายเนอะ
บายจ้า
Good night
บ๊ายบาย
Good night จ้า
ดีค่ะ
ฝันดีนะคะ
ฝันดีเหรอจะให้นอนต่ออีกเหรอพี่นะ
ปันรอดแล้ว มิวสิกอ่ะเลือกอะไรเป้เนี่ยโอ้
พี่เป้รับเร็วตลอดเลยอะ
ได้รับแน่นอน
เออ
ต่อไปมิวสตาร์มิวสิกให้ใครเลือกดีคะ ต่อ
ให้พี่เชอเลือกหนูไว้ใจ
อ้าว
ให้เจน
พี่หนูกลัว
เจนไม่มา
นิส
โดนจอนอแกล้งอ่ะ
แอดมินเจนไม่มาค่ะวันนี้
เจนนิสหรือเจฮะอันนี้เขียนเจ
เจน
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 เจนิสหรือเจนะ
เจนเจนไม่มา
เจนไม่อยู่
เจนนิส
นี่เจนนี่
เน้นๆพี่เจน
เจนนิดแกล้งฆ่าแน่
เจนนี่
เราต้อง
เลือกคน
ถ้าคนเองแกล้ง
ค้นเธอ
ที่ไม่น่าจะรับ
ฆ่า
เฮ้ยแต่ไม่แน่ถ้าเกิดว่าเป็นมิวสิกโทรไปอาจจะรับก็ได้
ไม่ไม่แต่เป็นแอดมินโทรให้ไง
แอดมินโทร
เออเออโอ้
จะนะ ตู้
ปาสิกร ถ้าเกิดว่าเป็น
อะไรนะ
ถ้าเป็นเปี่ยมเองว่าจะรับปะ
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่แน่
เฮ้ยไม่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 มีมีความไม่แน่ไม่นอนเว้ย
มันแล้วแต่
เอ้าแอดมิน
หรือว่าพี่ก่อน
ไม่เจอไม่ได้
เอา
พี่ก่อน
ทำไม
เพราะพี่ก่อนก็ไม่น่าจะไม่รับ
ถ้าไม่แกล้งดีกว่าไม่แกล้งดีกว่า เดี๋ยวเข้าตัวลืมไปตัวเองยังไม่เล่น เดี๋ยวโดนแก้แค้น เอาเป็น ใครดีอ่ะถ้ามิวเออจริงๆมิวสิกก็น่าโทรหาพี่เป้นะพี่เป้น่าจะรับเร็วกว่าเมื่อกี้ ในวงเรามีใครบ้างนึกไม่ออก
นี่ไข่มุดไหมมีมิกุมด
เออเอาเอาเอาหรือจ๋าดีอยากโทรหาใคร
ครั้งที่แล้วสิกโทรหาจ๋าไปแล้วปะ ใช่ไหมมี มีมีใครเล่นโทรหาจ๋าไปแล้วพี่เชอร์ครั้งที่แล้วพี่เชอร์โทรหาจ๋า
ใช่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 
อ่ะงั้นเป็น
รับไม่ทัน
พี่มุกเป็นพี่มุก
พี่มุกเกิน
คุณไข่กับน้องซารุจังซารุจังที่น่าพี่ดีนะอันนั้น
ไม่ใช่น่ากลัวมาก
อุ้ย
เอ๊ะ
อุ้ยรับเร็วมาก
ว้าวไว
ฮัลโหลค่ะ
คุณไข่ตอนนี้เราอยู่ใน digital studio กันนะคะ
เมื่อกี้แอบดูแป๊บนึงด้วย
อ้าว
เหรอ
ใช่
ตอนนี้
สบายดีไหมคะ
ทำให้มิวสิกรอดพ้นจากการถูกทำโทษนะคะขอบคุณไข่รับเร็วมาก
อ๋อ นี่คือเล่นเกมกันอยู่ใช่ไหม
ใช่
ใช่
อ่ะมิวสิกคุยกับคุณไข่หน่อย
เย้ มิวสิก
คุยอะไรดีอ่ะ
อยากเจอพี่มุดอ่ะ
ขอให้ชนะ ขอให้ชนะนะ
อยากเจอซารุจัง
นั่นแหละ
ถามว่าอะไรดีอ่ะ
ซารุจัง
พี่ไข่กินอะไรไปล่าสุดคะ
ไข่
ล่าสุดเหรอ อ่าใช่
ใช่ไหม
ไข่ตุ๋นฟักทอง
ส่วนฟักทองในไอจี
เฮ้ยเพิ่งกินไปเลยเหรอ โปรโมทโปรโมท
ใช่กินทั้งวันเลยทำลูกใหญ่มาก เดี๋ยวไว้ไปอยู่บ้าน บี เอ็น เค แล้ว เดี๋ยวทำให้กิน
เย้
ถ้ามีโอกาส
ได้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคุณไข่คุณไข่อยากฝากอะไรถึงทุกคนไหมคะ ตอนนี้ไลฟ์กันอยู่จ้า
ฝากอะไรดีอะ <laughs> ฝากให้ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงแล้วกันค่ะ
โอเ
อ่า
เย้
ค
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะคะ
คะ
ะ
ไว้เจอกันเนาะ
อ่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย
บ๊ายบาย
บ
อ่า
บ๊าย
าย
ขอให้โชคดี
บาย
อ้าวอ้าว ทำไมแกล้งพี่ใส่แบบนี้
โดนตัดสาย เฉยอ่ะ ต่อไป เจนนิสปะ
ใช่
มิวสิกก็รอดพ้นนะคะ
เออภาษาอะไรโอเคหนูเอง
ทีนี้ใครเป็นคนเลือกให้เจนนิส
ก็ต้องเป็นพี่เชอร์เลือกปะ ใช่ไหมหรือเปล่า
ดี
ชักกุลัง
ก็เหลือแค่พี่เชอร์เลือก
เธอ เธอใครดีวะใครดีวะใครดีวะใครจะไม่รับสายวะ
ยากยาก
เอ่ อยากอ่ะ เราขอเปิดอินสตาแกรมก่อนเนี่ย
คนที่ไม่รับสายเหรอพี่
เราต้องหาทางคนหาคนที่ไม่ค่อยรับสายสิ
คือมันแล้วแต่จังหวะนะอย่างหนูบางทีก็ไม่
เออจริงๆก็แล้ว
เลย
รับเลย
แต่จังหวะ
เหรอ
รัตตี้ รัตตี้น่าจะ
ใครดีใคร
<laughs> แต่น่าจะตื่นอยู่นะ
นั่นสิ
ใครนอนอยู่ตอนนี้ไม่มีหรอกหนึ่งทุ่มแล้วนี่หว่า
เออ
ช่วงนี้น่าจะกินข้าวกันอยู่
แย่
ใครมักจะกินข้าวแล้ววางโทรศัพท์ไปไกลๆตัว
อุ้ยน้อยพูดเลยโดยเฉพาะเด็กหอน่าจะอยู่ติดมือถือ
เออ
อุ้ยแต่ไม่แน่เด็กหออาจจะแบบติดคอมมากกว่าแล้วโทรศัพท์ไปชาร์จอ่ะ
ไม่ ใช่
นึกออกปะ
จิ๊บ
วีเหรอ
จิ๊บ
จิ๊บไม่ค่อยรับ
จิ๊บบี
เออ จิ๊บเล่นเกมอยู่
หนูไม่
จริงเหรอ
ก็ได้โทรหาจิ๊บกันดีกว่าค่ะเชิญเลือกจิ๊บให้เจนิสค่ะ
เออเฮ้ยแต่ว่าจิ๊บ ไม่ปันว่าจิ๊บรับเลยเพราะว่าจิ๊บนอนห้องเดียวกับพี่เป้แล้วพี่เป้เพิ่งรับไป
อ๋ออ่า
จิ๊บอยู่
เมื่อกี้
เอ
ใช่ใช่
กับเป้เอาแล้ว
โอ้
อ
ใช่เออ
ยเออว่ะ เฮ้ยปันซับซ้อนมาก
จริงจริง
good job
เออ
วิเคราะห์แยกแยะอะ
ดีมากปัน งั้นมายูไหมมายูน่าจะรับเร็วอ่ะ
ยาก รับเร็วมาก
มาอยู่รับเพราะว่าเดี๋ยวเรามีประชุมด้วยกัน
ใช่รับ
ไอเดีย นิกกี้
เอ๊ะ
รับเชื่อ
ก็
แต่เมื่อกี้เธอเพิ่งคุย
หนูแต่ว่าลองดูก็ได้
นิกกี้น่าจะหลับแน่นอน
งานกันเปล่า
ใช่เมื่อกี้เพิ่งคุยกัน
ใช่ <laughs>
นิกกี้แล้วกัน ลองขอ ขอเชิญเรื่องนิกกี้ให้เจนิสค่ะ
ถ้านิกกี้เล่นคอมอยู่ก็ไม่แน่
โอ้
<laughs>
น่าจะรับนะ
เล่นคอมอยู่แน่
เธอจะคุยอะไรกันอ่ะ อุ๊ย
ได้รับ
อ้าว
โอ้
รับ
รับแล้ว
ฮัลโหลนิกกี้
รับแล้ว
อ้าว
อ้าววางสาย
วางสายอ้าว
รับสาย
อ้าวรับปะเนี่ยแปลว่าไม่รับปะแปลว่าอย่างนี้ไม่โอเคปะ
ว้าว เออ
แต่ก็ถือว่ารับนะ
นับค่ะ
รับรับ
รับไหม
อ้าวเจเจช่วยพี่เต็มที่
ให้อีกคน
อ่ะให้อีกคนให้อีกคนให้อีกคน
อ้าว ยังไงงง
น่าจะติดธุระอยู่อะไรเงี้ย รับสายไม่สะดวกเนาะ
อ๋อ
ใครดี ใครดีใครดี
อ๋อตัดสายอืม
ชัดจัง
โอ
อืม้
เอ้ย
โอ้ย อาจังนี่
สัจจัง
ไม่รู้เลยแฮะเดาไม่ถูกอ่ะ
เออเราไม่ถูกอ่ะ
ให้สัจจังเนี่ย
น่ารัก
ปกติอยู่บ้านทำไมนะ
เลือกให้เจนิส
หรือว่ายังไม่รับ
เออ
ก็เป็นไปได้ไม่รู้เลยไม่เคยโทรหาน้องเลย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ซัดจังรับด้วย
อ้าวรับ
โอ
หืม้
ตอนนี้อยู่ digital live studio กันค่ะ
ฮะ สวัสดีค่ะ
เย้ไลฟ์ตู้ปลาอยู่
อ๋อค่ะ
ซัดจังเพิ่ง
ฮัลโหล
อาจารย์
save เจนิสไป
ครับสวัสดีค่ะ
จริง <laughs> ทำอะไรอยู่นะจ๊ะ
เจนิสคุยอะไรกับน้องหน่อยเร็ว
อันนี้คืออันนี้คืออะไรหนูงง
อยู่ใน digital live studio ค่ะ
ก็คือถ้าซัดจังไม่รับโทรศัพท์ภายในเวลาที่กำหนดพี่จะโดนลงโทษ
ครับ อ๋อ
เย
เมื่อ้กี้นึกว่าจะไม่รับแล้วแหละจริงๆ
นึกว่านึกว่านึกว่าอะไร
ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่
พูดคุยอะไรดี
หนูกินข้าวอยู่ค่ะ
เอา
อ๋อ
อ่า
อะไร โอเคก็ขอบคุณที่ save ชีวิต พี่ไว้ไม่งั้นจะโดนลงโทษอะไรก็ไม่รู้
อืม ครับ
โอเคกินข้าวต่อให้อร่อยนะคะ
จ้าไม่กลัวละจ้า
ขอบคุณมาก
ค่ะคิดถึงเจเจทุกคนนะครับ
ไปไป
แม่
คิดถึงเหมือนกันจ้า
อ่า
บ๊ายบาย
อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่า
จ้า
บี เอ็น เค เราก็ว่างเหมือนกันนะคะเนี่ย
เอา
อ๋อเขาบอกว่านิกกี้ไลฟ์อยู่
เอ๊ะ
อ๋อไลฟ์อยู่
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อโถ
คนที่ไม่คิดว่าจะรับรับหมดเลย
จังหวะดีเหลือเกิน
อืม
เออ
อ่ะต่อไป พี่ลีนาก่อนเอ้า
เอาดีน่าเหรอ ใครเลือก
แล้วใครเลือก
ใครเลือกให้
นะ
ให้ลีนา
พี่เนี่ย
ให้น้องเลือกให้ดีกว่า
ก็ต้องเป็นน้องน้องเลือก
น้องน้องน้องคน
พิมพ์
ใครดี
ไหนคะ
พิมพ์หรือเจเจดี
เอออันนี้เป็น member บี เอ็น เค หรือว่า ซี จี เอ็ม BNK นะ
บี เอ็น เคบี
อ่ะใครก็ได้ปะ
เอ็น เค
บี เอ็น
อ๋อ
เค
อ่ะน้องพิมพ์ละกันน้องพิมพ์เลือกให้พี่ลีนาหน่อยว่าให้พี่ลีนาโทรหา บี เอ็น เค คนไหนดีคะ
พี่ลิน
เอาคนที่น้องอยากคุย
ทีมคิดดีๆนะ
ขอโทษล่วงหน้าใช่ไหมคะ
ทำไมอ่ะ
ใช่
เอาใครดี เอ่อพี่เจนไหมอืม
แต่โอชิเองไง
เอาเลยพิมพ์
โอ้โห
เอาคนที่อยากคุยนั่นแหละอืม
เออได้ได้ได้
เอาพี่พี่เจนก็ได้ค่ะพี่เจนก็ได้
เจน
โอเค
รับแน่นอน
เจนรับแน่
จริงเหรอจริงเหรอ
ๆรับรับ
เชื่อนะ
ได้รับแน่นอน
เออ
เออ ดีอย่างนั้น เอ้ย
เฮ้
เอ้ย
เห็นไหมว่าแล้ว
โจเจน อยู่ digital live studio นะคะ
ฮัลโหล
ไลฟ์กันอยู่นะ
ฮัลโหลที
หืม
ฮัลโหล
ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่
ไลฟ์อยู่
ทำอะไรอยู่เนี่ย
สวัสดีเจ้าอิสรินาเจ้า
กินข้าว
เจน กินข้าวเหรอ
ตอนนี้เจนได้ช่วยพี่ลีนะ
ไม่ใครบ้างคะเนี่ย
ให้พี่ลีนะไม่ถูกทำโทษนะ
ดีนะ
เพราะเจนรับสายไวมาก
อ้าวพี่นะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะเจน
<laughs>
แต่ว่าคนที่เลือกโทรหาเจนให้ลีนะคือน้องที่โอชิเจนจ้ะ
ใช่ คิดว่าใคร
อื ม
รู้ไหมว่าใครในซีเจม
ว่าใครเดาสิ
อืมนี่คือรู้
น้องพิมพ์เหรอหรือว่าเชตา
โอ้
น้องพิมพ์รู้ด้วย
รู้แล้ว
น้องกรี๊ดแล้วน่ะ
น้องพี่
หืม
อ่ะ
น้องปี
น้องพิมพ์น้องพิมพ์ น้องพิมพ์
พิมพ์
พิมพ์คุย
น้องพิมพ์เป็น
น้องพิมพ์
หน่อย
คนเลือก พูดอะไรถึงพิมพ์หน่อยได้ไหมคะ
เฮ้ยมันเสียงไม่กล้าจะพูดเลย
เจอ
ก็ อ่าไว้ถ้ามีโอกาสไว้เจอกันนะคิดถึงครับ
เปิดกันค่ะ
เหมือนกันค่ะน้องบอกเหมือนกันค่ะ
แล้วพิมพ์มีมีอะไรจะฝากถึงเจนไหมจ๊ะ
อ่ะเจนคุยกับพี่ลีนาดีกว่า
โอ้ เจน
พี่นะ
ค่ะอะไรนะ
นี่ห้องเอ้ยไทโกะ อาริมาเซนค่ะมาคาริมาเซนค่ะ
ค่ะ เอา เพราะว่าเจนช่วงนี้คุยกับดีนาเป็นเจนใช้ภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ดีนาเป็นใช้ภาษาไทย
สลับกัน
ใช่สลับกันบ่อย <laughs> เพราะว่าเจอยากเรียนภาษาญี่ปุ่นแล้วดีนาอยากเรียนภาษาไทย
<laughs>
ไม่ใช่นี้คุยกันบ่อยมาก ไปเจอกันนะแล้วก็มาหาเชียงใหม่ด้วยนะถ้าสถานการณ์ดีขึ้น
โอ้
<laughs> ได้ค่ะ
ไปคาเฟ่กัน
ไปคาเฟ่กัน
โกโกเจนดูไว้หลายที่เลยค่ะพี่ลีนะ
<laughs> ได้เลย ขอบคุณนะเจน
ได้ค่ะไลฟ์กันให้สนุกครับ
ค่ะแล้วเจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
เจอกันค่ะ
บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ดีค่
ย
บ๊ายบาย
ะ
สวัสดีค่ะ
เย้
เย่
เอ๊ะ
เย้
ทุก
ไม่มีใครโดน
รอดพ้น
บายบายเหมือนเจนเห็นเลย
ทุกคนเหรอ
ต่อไปเหลือข้าพเจ้าคนสุดท้าย
พี่เชอร์
เจเจค่ะ เลือกให้พี่หน่อย
ค่ะ
โอ้
โทรหาใครดี
เจเจแล้วตาเปี่ยมเลยไป
อืม ใครรับสายดีกว่าค่ะหนูไม่อยากให้พี่เชอร์โดนค่ะ
เดี๋ยว
เปี่ยมค่ะเชื่อพี่
ใครดีคะ
ดีมากลูก
เปี่ยมเปี่ยม
พี่เปี่ยมเหรอคะหนูว่าพี่เปี่ยมก็ได้นะคะ <laughs> หนูเชื่อพี่เจนนิสค่ะ
เอ้า เดี๋ยว หนูจะช่วยพี่หรือยังไงคะ
อ่า
หนูถึงไม่เชื่อเจนนิส
ใช่พี่เจนิส
<laughs>
พี่เปี่ยมอาจจะรับก็ได้นะคะเขาอาจ
อาจจะรับก็ได้
เอออาจจะ
จะเล่นโทรศัพท์
นะคะ
รับก็ได้หนู
อยู่
พี่รับค่ะ
ไม่รู้จริงๆอันนี้หนูไม่เคยลอง
เออไม่รู้เหมือน
ถ้าว่ารับ
อาจจะรับก็ได้นะ
อืมก็เล่นโทรศัพท์เหมือนกัน
น้องก็ตอบรายเร็วอยู่
จริง
หนูหนูไม่รู้จะเอาใครดี
เปี่ยมคนไหนเดี๋ยว
เปี่ยมคนไหน
อืม
ชื่ออ๋อชื่อไลน์ใช่ไหม
ขึ้นขึ้นต้นด้วยตัวเค
<laughs> หาไม่เจอ
ขึ้นต้นด้วยตัวเคครับ
เนี่ยทุกคนเนี่ยควรจะตั้งชื่อไลน์หลังจากแอดคนใดคนหนึ่งว่ามันเขาคือใครแบบเขียนไว้ในของเรามันจะแก้ไขได้รีเนมได้นะ
รีเนมอะค่ะทุกคนมันทำได้
จริงๆ
โดยเฉพาะแบบเหตุการณ์แบบอ่าคุณครูอะไรเงี้ยจำชื่อนักเรียนไม่ได้ครูสามารถ
ยังไม่เจอ
rename ชื่อในไลน์ได้นะคะ
จริง
โอ้
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
ต้อง
ใช่
ครับ
ตั้งได้
ตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งเหมือนกันแล้วรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วแหละต้องตั้งแล้ว
เยอะมากจริง
ขอให้รับสายนะคะ
เปลี่ยนกันบ่อย
อุ๊ย
เฮ้ยรับแล้ว
อุ้ยแล้วค่ะ
เตรียมสวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่
ฮัลโหล
Digital Live Studio กันนะ
สวัสดีค่ะ 안녕하세요
안녕하세요
งานเตียง
เน่ <laughs> อันนี้คืออะไรไลฟ์อยู่เหรอ
เน่เปี่ยมได้ช่วยพี่เชอร์ไว้ขอบคุณมากจริงๆที่ไม่ต้องถูกทำโทษนะคะเพราะเปี่ยมรับไวมาก
ฮะอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
เล่นเกมกันอยู่ใน Digital Live Studio
เล่น เกมกันอยู่แน่เลย
ใช่
ว่าแหละ
<laughs> เย้ทำอะไรอยู่คะเปี่ยม
ตอนแรกจะตัดสายแล้ว
เอ้า <laughs> ทำไมไม่ตัดล่ะพี่เชอร์จะได้ทำโทษ
โอ้ย
เอ้ยโดนทำโทษ
อ่ะเปี่ยมทำอะไรอยู่คะ
นอนเล่นอยู่ฮะ
นอนเล่นอยู่พอด
นอนเนี่ยอ๋อ
ี เป็นไงบ้าง
จากกติ
แต่รู้ไหมจริงๆอ่ะคนที่เลือกเปี่ยมให้พี่คือน้องเจเจนะ
<laughs>
ซี จีเอ็ม
มีซี
เจเจไหน
เจเอ็ม
โฟร์ตี้แอท
ยู มี ซี เจ เอ็ม
เนี่ย
ยู
ใช่สวัสดีค่ะ
อ๋อ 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 อ๋อ
<laughs>
น้องเขารู้จักหนูด้วยเหรอฮะ
อ้าว เอ้า
รู้จักสิคะ
จากนี้
รู้จัก รู้จักค่ะรู้จักดีเลยน้องบอก
รู้จักค่ะ
โอ้
เย้ขอบคุณมากนะเปียเป็นไงพักผ่อน
อันนี้คือเล่นกันยังไงกติกาคืออะไรอ่ะ
กติกาคือรับสายภายในห้าวิ
โอเคค่ะ อ๋อ
ใช่ซึ่งเปลี่ยนเยี่ยมมากขอบคุณมาก
โอเคค่ะโอเคค่ะ ดีใจด้วยนะคะพี่เชอร์
ขอบคุณนะคะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เนาะ ไว้มาซ้อมกัน
ไปเจอกันค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะ
ขอบคุณ
บ๊าย
บ๊าย
นะ
บาย
บาย
สวัสดีค่ะ
ไม่มีใครเห็นกล้องนะทุกคนบ๊ายบายอ่ะ
ว้า ว
บ๊ายบาย
ไม่มีใครโดนทำโทษ
ว้าไม่มีใครโดนทำโทษเลย
<laughs>
โอ
Amazing ม้าก
วันนี้สุดยอด
ยอด
ยอด
เพราะว่าทุกคนติดมือถือกันไงล่ะ
เฮ้ยบางทีเราก็คือวางทิ้งไว้แล้วลงไปกินข้าวนะก็ก็
ใช่ใช่หนูก็ตอนนั้นที่ใครโทรมาแล้วไม่รับอะจีจี้บ้างหนูก็ทำอย่างอื่นอยู่
อ๋อ
เออก็มีโอกาสบ้าง
อ่ะเขาบอกว่าพี่มินมินไม่รับชัวร์ ลองไหมลองไหม
จริงเหรอ
รับครั้งที่แล้วก็รับ
ไทยร้อน
เออมีมินรับอยู่นะ
อาจจะไม่โดนทำโทษนะ
ที่น่าคิดว่าเป็นน่าจะเป็นลาตาไม่รับนะ น่าเคย
จริงๆเหรอ <laughs> พี่นีนะขนาดพี่นีนะไม่รับถ้าเป็นพี่แอนมินก็คงไม่รับค่ะ
ใช่
อ่ะไม่เป็นไรเรียบร้อยแล้วดีกว่าเนอะกับช่วงเบรกนี้ไปนะคะไม่มีใครโดนทำโท่ษเลยเย้
ค่ะ ใช เย้
เออ
ถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดอยู่บ้านข้าคิดว่าเองก็ไม่รับนะปัน
ใช่ก็นี่ก็คิดเป็นการเหมือนกัน
เออ
อ่ะ ซี จี เอ็ม ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้ยังไงฝากฝากผลงานกันดีกว่าให้ ซี จี เอ็ม ฝากผลงาน
ค่ะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ ซี จี เอ็ม Hotel มีพูดถึงเมื่อกี้เป็น ซี จี เอ็ม Hotel Senpai ด้วย แล้วก็มีตอนนี้ในคอนเทนต์พิเศษใน YouTube ของ Official ซี จี เอ็ม Hotel มี Daily Life from Home ค่ะ อันนี้เป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ประมาณหกโมงครึ่งจะลงใน YouTube ของ Official ซี จี เอ็ม Hotel นะคะ แล้วก็มีวันจันทร์แล้วก็วันพุธมี ซี จี เอ็ม Hotel Pop Up Live from Home ด้วยค่ะ แต่ว่าอาทิตย์หน้าไม่มีไลฟ์นะคะ อาทิตย์หน้ามีไลฟ์พิเศษไลฟ์ Shopee ด้วยค่ะ ก็ยังไงก็ติดตาม
โอ
ซี จีเอ็ม
้
Hotel เยอะๆนะคะ
ฝากด้วยนะคะ
ได้เจอน้องๆทุกวันค่ะ
เนี่ยค่ะการฝากงานที่ถูกต้อง
เยี่ยมมาก
เย้
โอเค
โอเค ไงก็ฝากน้องๆ ซี จี เอ็ม โฟร์ eight ด้วยนะคะในเจเจกับพิมพ์กล่าวลากับทุกคนหน่อย
ค่ะ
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 อ่ะ
ค่ะก็
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวอ่ะ
<laughs> ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
น้องวันนี้น่าจะฟินกันพอสมควร
เจเจอย่าลืมทำขนมนะจ๊ะ
ได้ค่ะโอ้อะไรคะ
อืม จบค่ะ
บอกว่าอย่าลืมทำอาหารทำ
มีอะไร
ไหม
ขนมมาฝาก
ได้ค่ะได้เลยค่ะอะไรก็ได้ค่ะอยากกินอะไรบอกได้นะคะ
อ๋อ
อ๋ออ้าว
โอเคขอบคุณมากนะคะ
เอฟเฟกต์อะไร
ซี จีเอ็ม
โอเคค่
โฟร์ eight เดี๋ยวไว้เจอ
ค่ะ
ะ
กันใหม่เนอะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่
แล้วเราก็ลอง
ขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะ
ค่ะ
ไปพักเบรกที่สองกันก่อนเลย แล้วเดี๋ยวเจอกันในเบรกหน้านะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
อืม